สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับที่ช่อง June Ford Channel นะครับวันนี้จูนก็มายืนอยู่กับเจ้าตัว Ford NEXT-GEN Ranger XLT นะครับเป็นรุ่น สี่ ประตูนะครับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดสำหรับราคาจัดจำหน่ายของเจ้าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับวันนี้จูนจะพามารับชมชุดแต่งนะครับของลูกค้าท่านนี้นะครับว่าแต่งค่อนข้างจัดเต็มนะครับจะมีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับคันนี้ลูกค้าใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับซึ่งเป็นสกู๊ปทรงยอดนิยมสำหรับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเป็นสีตัวรถตัดด้วยดำด้านนะครับไล่ลงมานะครับด้านหน้าจะเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับอ่าตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกเอกลักษณ์ความเป็น Ranger นะครับ และส่วนกระจังหน้านะครับตัวนี้ลูกค้าก็ใส่เป็นกระจังหน้า Raptor นะครับเป็นสีดำด้านนะพร้อมกับตัวไฟสิวนะครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นสีส้มนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะครับไล่ลงมาด้านล่างนะครับอ่าสำหรับเจ้าตัวชุดแต่งตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งแบบใหม่นะครับเขาเรียกชุดแต่งว่าชุดแต่ง F Sport นะครับสำหรับชุดแต่งของ รุ่นนี้นะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยกันชนหน้านะครับด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัดด้วยสีเงินนะครับอ่ะชุดกันชนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับทรงลูกเต๋านะครับจะมีด้วยทั้งหมดสี่ดวงนะครับ มาในส่วนของไฟหน้า กันนะครับก็คือลูกค้าจะใส่เป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับทำให้ตัดกับสีรถนะครับทำให้รถดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของโคมไฟนะครับก็จะเป็นโคมไฟเดิมนะครับที่มาจากโรงงานเป็นทรง C-clamp นะครับตัวนี้โคมไฟจะเป็นแบบ multi-reflector นะครับหลอดฮาโลเจนนะครับในส่วนของตัว ไฟ daytime นะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับที่เอาไว้ใช้ในการวิ่งกลางวันนะครับมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับในส่วนของตัว F Sport นะครับก็จะมีในตัวของคิ้วล้อสีดำด้านเข้ามาให้ด้วยนะครับอ่าและมีเป็นตัว แผ่นอะคริลิกสีแดงตัวนี้นะครับตัด กับตัวคิ้วล้อด้วยเช่นกันนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ลูกค้าก็ได้ใส่เป็นล้อแม็กของยี่ห้อ Oasis นะครับลายจะเป็นลายคล้ายๆขาแมงมุมนะครับเป็นสีเงาตัดด้วยสีแดงนะครับและรัดพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ อ่าซึ่งล้อเดิมจากโรงงานนะครับจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้ลูกค้าก็ได้ใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายสีดำด้านนะครับให้มัน matching กับครอบไฟหน้านะครับในส่วนของฝาท้ายนะครับลูกค้าก็ใส่เป็นตัวครอบฝาท้ายนะครับเป็นโลโก้ Ford นะครับตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นสี ตัวรถนะครับตัดด้วยพื้นหลังดำด้านนะครับอ่าครอบไปถึงขอบโลโก้เลยนะครับทำให้รถดูมีมิติและมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของเจ้ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับทาง Ford เราก็ได้ให้เป็นตัวกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับตัวนี้กล้องจะซ่อนอยู่ในโลโก้ Ford นะครับบ่าท้ายนะครับก็เช่นเดิมสามารถใช้เกี่ยวกับพวกงานช่างนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นกันชนท้ายแบบเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ อ่าถ้าเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวนี้จะไม่มีเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับสีก็จะเป็นสีตัวรถนะครับเจ้ารุ่น Ford NEXT-GEN Ranger XLT คันที่อยู่ด้านหลังจูนนะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นที่ใช้เงินออกรถน้อยนะครับพร้อมชุดแต่งจัดเต็มนะครับคันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถ inbox เข้ามาหาจูนได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือว่าจะด่วนสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปอัปเดตใหม่ในช่อง June Ford Channel ไว้ด้วยนะครับในวันนี้จูนขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ